สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดไพ่ให้คนวันพฤหัสนะ คลิปทั้งหมดต้องขออนุญาตแจ้งล่วงหน้านะคะว่าหนึ่งอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังวันที่ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่หรือแม้กระทั่งคลิปอาจจะไม่ตรงกับคลิปที่แล้วนะคะ อย่าลืมว่ามันเป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมนะคะ คลิปนี้อาจจะตรงกับคุณ คลิปหน้าอาจจะไม่ตรงกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคนวันพฤหัสแค่สิบส่วน ยี่สิบส่วนหรือแค่สามสิบส่วนอะไรก็ตามเนาะ ยังไงก็ต้องขออนุญาตแจ้งก่อน ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อนะคะ สอบถามค่าครู ได้ที่ ไลน์ แอดนะ นะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเสียงมันเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ รบกวน ใส่สาย small talk นะคะ ช่วยในการฟังนะ ส่วนใครที่มีปัญหานะคะ ดู คลิป นะคะ ทุกคลิปในเครื่องของตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดัง แนะนำให้ลองปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ดู แนะนำนะคะ ปิดนะ ห้ามใช้คำสั่ง restart นะคะ อืม เอาละ คนวันพฤหัสค่ะ จริงๆเรื่องราวของคุณนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มีอยู่เดือนหนึ่งที่อ่านไปสามกรณี ยี่สิบกว่านาที นะคะ คือต้องบอกว่าเรื่องราวของคนวันพฤหัสเป็นอะไรที่หลากหลายมากนะคะ ที่จักรวาลพยายามจะส่งข้อความมาให้ แต่ในเรื่องของเดือนนี้เนี่ยดูแล้วนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ของคนวันพฤหัสที่ มีปัญหา ในเรื่องของอารมณ์ นะคะ ในเรื่องของอารมณ์เป็นหลัก เพราะว่า มันขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งในนี้นะนะคะ น่าจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน นะคะ อ่าแต่ถ้าดูจากหน้าไพ่จริงๆแล้วน่าจะเป็นคน ที่เป็นคนรักของคนวันพฤหัสนะคะ แต่อย่าลืมนะว่ามันสลับตำแหน่งกันได้ อ่าดูแล้วเขาเองน่าจะเป็นคนที่ใจร้อน มากๆ ต้องใช้คำนี้นะคะ แต่ดีอย่างหนึ่งที่เมื่อ คนหนึ่งใจร้อน คนหนึ่งใจเย็น นะคะ คนหนึ่งเป็นไฟ คนหนึ่งเป็นน้ำ นะคะ อ่าแต่ทีนี้ความใจร้อนเนี่ยมันก่อปัญหาแน่นอน นะคะ ถึงคนหนึ่งยอมด้วยการเป็นน้ำเย็นๆคอยลูบ แต่ว่าความใจร้อนนี่มันทำให้ปัญหามันไม่ได้แก้ นะคะ ปัญหามันยังคงอยู่ เนื่องจากหนึ่งบางทีปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่า คนวันอังคารเออขอโทษค่ะ คนวันพฤหัสเนี่ยน่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาแหละนะคะ แต่ คนรักของคุณใจร้อนนะคะอ่าใจร้อนวู่วาม นะคะเอะอะโวยวายมันทำให้เขาเองก็นิ่งเงียบไปแล้วไม่พูดคุย ปัญหาหรือวิธีแก้ไขก็ไม่ได้บอกนะคะ ไม่ได้นำมาพูดคุยหรือนำไปใช้ มันทำให้ปัญหาทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เพราะมันเห็นนะว่าอ่ามันมีเรื่องของการเงินที่อาจจะหมุนไม่ทันในบาง บางครอบครัวในบางความสัมพันธ์นะคะ อืม มันทำให้ปัญหานี้ไม่ได้แก้ ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งก็โอเคเข้าใจปัญหา นะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน เก็บเงิน ประหยัดนะคะ ใช้สอยอย่างประหยัด ทุกๆอย่างคือต้องบอกเซฟสุดๆแล้ว อืม แต่ทีนี้มันมี กรณีหนึ่งนะนะคะ ซึ่งเจ้าลองบอกว่าบางทีถ้าจะหนักมากเลยก็คือคุณเป็นคนวันพฤหัสที่เจอทั้งสอง สองกรณีนี้เลย รวมอยู่ในคนคนเดียวกัน นั่นก็คือการที่ใจร้อน นะคะ วู่วาม เอะอะโวยวายยังไม่พอนะ เวลาทำอะไรตัดสินใจด้วยตัวเอง โดยไม่ถามความคิดเห็นอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อยากทำอะไรทำเอง ทำอะไรโดยไม่บอกนะคะ อืม มันทำให้ปัญหาของการที่คุณใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ มันเกิดขึ้นนะคะ อืม ในเรื่องของการเงินก็อาจจะแบบ หนักไปเลยนะคะ หนักไปเลย หนักมากๆ เงินอาจจะช็อต เงินอาจจะใช้ไม่ทันหมุนไม่ทันนะคะ แต่ดีอยู่อย่างว่า คนรักของคุณเป็นคนที่เข้าใจ นะคะ เข้าใจมากๆ เข้าใจนะ แต่ทีนี้ต้องอย่าลืมว่านะคะว่าความเข้าใจอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ปัญหามันแก้ได้ ปัญหามันต้องแก้ให้ตรงจุดนะคะ แก้ให้ตรงจุด อืม เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ย นะคะ จริงๆคุณทั้งคู่เนี่ยรักกันนะคะ เข้าใจกัน และตัวเขาก็เข้าใจ ไม่งั้นเขาจะไม่ยอมเป็นน้ำเมื่อคุณเป็นไฟนะคะ เขายอมเพื่อ จะให้ครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังสามารถอยู่ไปกันรอด หรือว่ากัน ต้องบอกว่าไปกันแบบยืดยาวได้นะคะ แต่ทีนี้เท่าที่เห็นปัญหามันเกิดขึ้นบ่อย ปัญหามันเรื้อรังนะคะ ปัญหาเรื้อรังมานานสะสม แก้ไม่ตก แก้ไม่จบนะคะ อ่า แล้วมันก็วนกลับมา มันทำให้ อ่า ในช่วงนี้เนี่ย นะคะ มันมีความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่า ก็รักนะคะ แต่รักแล้วรู้สึกเป็นทุกข์ รักแล้วรู้สึกว่าเจ็บไปด้วย นะคะ อ่า แล้วก็มันเป็นความรัก ที่ต้องบอกว่าวิตกกังวล นะคะ วิตกกังวลว่าครอบครัว สถาบันครอบครัวหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์จะอยู่รอดได้ไหมนะคะ ถ้ายังจะเป็นอย่างนี้ต่อไป อืม นะคะ หลายๆคู่ หลายๆครอบครัวต้องบอกว่าเมื่อก่อนอะความสัมพันธ์กับคุณดีมากนะคะ อ่า เหนียวแน่นนะคะ แต่ ต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยความสัมพันธ์มัน มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะ มันรู้สึกจะงอนแง่นนะ สั่นคลอนนะ นะคะ อ่า มันเป็นอะไรที่ อืม ต้องบอกว่ามันเป็น เหมือนเงาดำ นะคะเงาเงาดำ ที่แบบว่ามันแฝงอยู่ นะคะแล้วเราไม่รู้ตัว อืม ยังไม่พอนะนะคะเท่าที่เห็นอีกอย่างก็คือการควบคุม มันเป็นความรู้สึกเหมือนควบคุมมันเป็น อ่าความรู้สึกเหมือนการถูก บงการนะคะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย อืม นะคะ ต้องยอมทนเก็บอารมณ์นะคะเก็บในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ยังเห็นชัดก็คือความวิตกกังวลในความสัมพันธ์ นะคะหรือแม้กระทั่งความวิตกกังวลในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ตกแก้ไม่ได้ นะคะทั้งๆที่มีวิธีแก้ไขนะนะคะแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ไม่สามารถแสดงออกได้ นะคะมันเป็นอ่า ต้องบอกว่าวิธีแก้ไขปัญหาที่นะคะเผลอๆอาจจะทำให้เรื่องราวหรืออุปสรรคทั้งหมดมันจบ อืม แต่เมื่อไหร่เหมือนเริ่มที่จะพูดเริ่มที่จะเสนอ นะคะอีกฝ่ายหนึ่งกลับไม่รับฟัง อาจจะถึงกับขั้นที่ต้องใช้คำว่า เอ อาร์ วาย นะคะ แต่ข้อดีของคุณทั้งคู่ที่เห็นว่าอยู่อยู่กันมาได้ถึงขนาดนี้ นั่นก็คือการที่ ต่างคนต่างไม่ใช้อารมณ์ร้อนเข้าหากัน นะคะเมื่อไหร่ที่ร้อนกับร้อนนะคะถือดาบฟันกันเนี่ยแน่นอนว่ามันต้อง อ่ามีปัญหาแน่นอน นะคะแต่ทีนี้การที่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมตลอดเนี่ยมันก็ไม่ดีเช่นกัน นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อใครที่ได้มีโอกาสมาเจอมาเจอคลิปนี้นะคะแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันใกล้เคียงกับคุณมาก อืมใกล้เคียงกับคุณมากก็อยากให้ลองนำไปพิจารณาดูนะคะว่าคุณเองเนี่ยคุณเป็นฝ่ายไหนถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ร้อนนะคะเป็นฝ่ายที่บงการก็อาจจะต้องบอกว่าต้องเอ่อให้คุณลองปรับในเรื่องของทัศนคตินะคะแล้วก็วิธีการแสดงออก นะคะอ่าเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะเรื่องราวพวกนี้เนี่ย เมื่อมีคนหนึ่งยอม นะคะอ่ายอมไป เรื่องราวทุกอย่างมันก็จะวนกลับมานะคะก็คือเป็นซ้ำๆเป็นเรื่องซ้ำๆที่ เหมือนหนังที่ถ่ายซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ อืมวนอยู่อย่างเงี้ย นะคะ อืม ถ้าแก้ได้เนี่ยสองใบนี้ทำงานนะ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าสามใบนี้ดีเลยนะคะสองถ้วยสิบเหรียญแล้วก็หนึ่งถ้วย แต่เผอิญตอนนี้มันแค่ประกบอยู่กับตรงนี้นะคะซึ่งมันหนัก ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนว่า อ่า น่าจะแก้ไขปัญหา นะคะ ให้ตรงจุดก่อนคือแก้ที่ตัวเรานะใจเย็นๆนะคะมีอะไรพูดคุย นะคะแล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวจะกลับมาเหนียวแน่นเหมือนเดิม เอาละสุดท้ายจักรวาลแนะนำอะไรคุณได้หมายเลขสามสิบเก้า อืมตรงกับ ไพ่พื้นฐานเลยนะคะ จักรวาลอยากแนะนำว่า นะคะอยากให้ลองปรับเปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของอารมณ์นะคะอ่านะคะเพราะว่าถ้าคุณปรับได้แน่นอนว่าคนที่ได้ชีวิตเหมือนชีวิตใหม่เลยก็คือคนรักของคุณ และตัวคุณก็เช่นกันคุณก็จะได้เหมือนกับ อ่าชีวิตใหม่มาเลย นะคะเพราะว่าความสัมพันธ์มันต้องเริ่มค่อยๆดีขึ้น นะคะความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ความผิดหวังว่าครอบครัวทำไมไม่ได้เหมือนเดิมเมื่อก่อนทำไมคบกันรักกันหรือว่าตอนแต่งงานกันใหม่ๆมันมีความสุขดีแต่พอคบกันไปนานๆหรืออยู่อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วมันเหมือนกับ อืม ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิม นะคะเชื่อว่าแก้ได้แก้ได้นะคะอ่าแก้ได้ นะคะทุกอย่างแก้ได้ ถ้ายังไงก็ขอย้ำอีกทีว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะแล้ว เชื่อว่านะคะถ้าคุณพยายามคุณจะทำได้คุณจะแก้ปัญหา เริ่มที่ตัวเราก่อนแล้วค่อยเริ่มนะคะแล้วค่อยไปเริ่มปัญหา นะคะอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของอ่าลูกหลานเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงเป็นเรื่องของการงานอะไรก็ตาม นะคะแต่อย่าลืมว่า ต้องย้ำว่าให้เริ่มแก้ปัญหาจากตัวเรา ก่อน โอเคไปแล้วไปแล้วนะคะเราคลิปหน้ามาดูกันนะว่าคนวันพฤหัสเรื่องราวจะได้ดีขึ้นกว่านี้ไหม นะคะเป็นกำลังใจให้ไปแล้วสวัสดีค่ะ